N นะผมทำการรับของเด็กใหม่นั่นเองครับผมก็กดไปครับผมก็เนี่ยผมเนี่ยผมก็ระบบ donate ก็ก็จะมีให้เติมเยอะมากเลยผมก็คลิกนะผมครับไปเลยนะผมนี่แล้วก็ครับมาเรียบร้อยนะผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านที่ จี ที เอ San Online กับทุกคนกันด้วยครับผมอยู่กับผมช่อง พี ดี เอ็กซ์ กันอีกเช่นเคยนะผมก็วันนี้ก็อยู่ใน gtasanonline เซิร์ฟ Offline นั่นเองครับผมเซิร์ฟแนว Roleplay บวก ดี เอ็ม นั่นเองนะครับผมก็เนี่ยผมก็จะมีแอดมินอยู่ตรงนี้ด้วยผมตอนนี้ผู้เล่นก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดคนนะผมเวลาเขาตอนนี้ก็ประมาณสองเอ้ยสี่ทุ่มนะผมสี่ทุ่มเกือบครึ่งแล้วแหละครับผมเวลาตอนนี้ก็เนี่ยผมสี่ทุ่มยี่สิบสามนะทุกคน
บีมมานี่ไหม
ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ผมผู้เล่นใหม่ก็จะได้อ่าเงินมาห้าร้อยแล้วก็เงินธนาคารอีก
เดี๋ยวไอ้อ้ำมา
ห้าพัน นั่นเองครับผมเฮ้ยคนตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นแอดแล้วก็ใครวะเนี่ยเนี่ยผมก็ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มผมคนก็จะประมาณนี้ครับผมก็ค่อนข้างเยอะผมสำหรับเซิร์ฟนี้ผม
ส่งลิงก์ให้มันแป๊บนึง
เซิร์ฟค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะผมสำหรับเซิร์ฟนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมก็เดินมาตรงนี้นะผมก็กด
ได้ยินปะ
N นะผมทำการรับของเด็กใหม่นั่นเองครับผมก็กดไปครับผมก็เราก็จะได้พิซซ่ามาสิบชิ้นแล้วก็น้ำเปล่ามาสิบนะผมแล้วก็เงินอีกสองหมื่นนะผมก็กดตกลงไปนะผมนี่แล้วก็จะได้เงินเพิ่มมาสองหมื่นนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ได้เงินในธนาคารอีกห้าพันนะผมเดี๋ยวเราถอนกันเลยดีกว่าทุกคนทับ
อ๋อ ครับ
เอ ที ไปเลยผมสำหรับธนาคารนะผมนี่กดถอนไปเลยถอนเงินแล้วก็ใส่จำนวนไปห้าพันนี่นะผมก็เรียบร้อยนะผมก็เงินที่เราถอนมาก็จะอยู่ในตัวเรียบร้อยผมเอาผมเดินมาตรงนี้ก็จะเป็น job help นั่นเองว่าคำสั่งอ่าเกี่ยวกับงานนั่นเองครับผมเป็นคำสั่งคำสั่งว่าเป็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกี่ยวกับงานของเรานั่นเองผมกับการกด N ไปเอากดติดวะเอาเอากดไปติดเฉยนี่ต่อจากที่มันใส่นะผมก็จุดเกิดก็จะประมาณนี้ผมก็รอบๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมนี่ก็จะมี
ฮัลโหลบีม
คนค่อนข้างที่จะเยอะนะผมสำหรับตอนนี้ผมซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วผมก็ถ้าช่วงเช้าก็น่าจะเยอะกว่านี้นะผมแล้วก็ช่วงบ่ายๆก็น่าจะเยอะนะผมอันนี้ผมเข้ามาดึกด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราทำการขับรถนะผมของเรานะผมที่มันจอดตรงนี้คันเดียวนะผม <laughs> กี่คันไม่ได้สองคันนี่ว่ะมองเป็นไงไปคันเดียววะนี่สองคันนี่ก็ขึ้นแล้วก็กด N ครับผมทำการสตาร์ทรถนั่นเองครับผม โอเคนะผมตอนนี้ถ้าผมการไปรีเรียบร้อยแล้วผมเมื่อกี้ผมก็เซิร์ฟมันบั๊กนั่นเองครับผมก็ลองไปรีใหม่แล้วนะโอเค ก็ให้เดินมาตรงนี้ผมก็จะมีรถอีป๊อปอยู่ตรงนี้สองคันนะเมื่อกี้ มีอยู่สองคันนะเมื่อกี้ที่ผมขึ้นไม่ได้นะคนนี่กดกดไหมกดไหม นี่ต้องขึ้นมาแล้วจังหวะนี้นี่ไงเมื่อกี้ สงสัยเซิร์ฟจะบั๊กครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งรีเมื่อกี้นั่นเองครับผม ก็หลังจากก่อนที่ผมจะมาคลิปนั่นเองผมก็เซิร์ฟมันรีอยู่โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูร้านรถกันดีกว่าว่าผมจะมี มีเงินเดือนสองหมื่นห้าผมสามารถซื้อรถอะไรได้บ้างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะผม โอเคนะผมตอนนี้ถึงร้านรถเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปดีกว่านะผมโอ้ยโอ้ย มีคนเบิกรถไปละโอเค ตรงตรงนี้แล้วกันนะผมโอเค ก็ให้เดินมาตรงนี้ผมสำหรับวิธีการซื้อแล้วก็กดเดินมาตรงนี้กด กดตรงนี้ผมกดตรงรับแชทนะผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมกดตรงรับแชทตรงนี้เลยนะผมแล้วก็พิมพ์คำว่า ทับ buy car นี่เองนี่ผมทับแล้วก็ B U Y C R นั่นเองนะผมแล้วก็กด ตรงนี้ไปเลยครับผม ก็จะมีรถให้เลือกหลายอย่างนะผมก็ มีตั้งแต่หลัก พันจนถึงหลักล้านก็มีครับผมร้อยล้านก็มีนะคน ถ้าใครขยันแล้วก็สามารถมาซื้อได้ผมราคาหลักร้อยล้านก็มีทุกคนก็สามารถเก็บมาซื้อได้ผมสำหรับ รถนะผม นี่ผมก็จะมี เอ็มเฟนัสเอลโอ้โหหลายคันมากเลยผมก็ นี่ผมก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับ รถนะผม ก็เดี๋ยวเราจะซื้อคันไหนดีอ่ะ เฮ้ยปีสี่ร้อยห้าพันเองทุกคน นี่ ซื้อเว็บสี่ร้อยดีกว่าห้าพันเองถูกๆนี่ เงินยังเหลืออีกเยอะ นี่เราก็ซื้อ บี เอฟ สี่ร้อยมาที่เรียบร้อยนะผมก็ วิธีใช้ง่ายๆทุกคนก็เดินไปตรงนี้นะผมนะครับคานะผมหรือว่าทับเรียกรถก็ได้นั่นเองครับผมแล้วก็นี่ ผมกดเรียกมาเลยนี่ครับผมเราก็จะได้ บี เอส สี่ร้อยที่เราซื้อเมื่อกี้ไม่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวยกล้อโชว์นี่ <laughs> โอเคสำหรับ อ่าระบบ ขายรถก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน โอเคนะผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูระบบ เมนูตัว Y กันบ้างนะผมว่าจะมีอะไรบ้างผมเวลาก็กด Y ได้เองครับผมก็ เนี่ยผมเวลากด Y ผมก็จะมี status แล้วก็ Inventory ก็จะเป็นกระเป๋านั่นเองครับผมก็แล้วก็ Donate นะผมแล้วก็ จี พี เอส System แล้วก็ Car ผมสำหรับเมนู Y ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ อันแรกก็จะเป็น Stack นั่นเองครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวนะผมก็จะมีบอกหมดทุกอย่างนะผมก็จะมีวันที่ที่เราล็อกอิน ครับผมแล้วก็เวลาแล้วก็ชื่อตัวละครเพศ แล้วก็เมืองเกิดแล้วก็เบอร์โทรบอกครบทุกคนก็สามารถมากดดูได้นะผมนี่มีการเช็ค วี ไอ พี มีคอนอะไรทุกอย่างครบนะผมความจุด้วยผม ก็สามารถมาดูได้นะผมสำหรับข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองครับผม ครับใครที่ยังไม่รู้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะ ก็กดวางต่อไปก็จะเป็น Inventory ครับผมก็จะเป็นมือถือพิซซ่าก็น้ำเปล่าผมอย่างที่เราได้มาตั้งแต่ ตอนไปรับของอีกใหม่นั่นเองผมก็จะมีอยู่ในกระเป๋านะผมก็ความจุก็จะประมาณแปดนะผมสามารถ เติม วี ไอ พี ได้ผมเพิ่มความจุกระเป๋านั่นเองครับผมก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะผมสำหรับระบบ donate อะไรต่างๆนะผมเนี่ยผม เนี่ยผมก็ระบบ donate ก็ ก็จะมี ให้เติมเยอะมากเลยผมก็จะมี วี ไอ พี แก้ไขตัวละครฉายเข้าเกมกล่องสุ่มต่างๆนะผม โคตรสุดก็มี ชุดแฟชั่นนะผมนี่ ชุดแฟชั่นแต่ง donate ครับผมมีชุดรูบูหน้าเผาเผามังกรโอ้โหอย่างจ้าบทุกคน มีแฟชั่นแบบโคตรจ้าบทุกคนแฟชั่นแบบ เยอะมากผมสำหรับของแฟชั่นแล้วก็อะไรอย่างเนี้ยผมมีอาวุธแฟชั่นอีกทุกคนนี่ โหมีหมัดสายฟ้ามีเมตรมาติดไฟนะผมไม้เบสติดไฟนั่นเองครับผมแล้วก็ดาบไฟดาบสายฟ้า คาตานะแดงคาตานะเขียวมีสายลุงโอ้โหสุดยอดจริงครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ครับผม ของเพียบของ donate แบบแฟชั่นโคตรเยอะทุกคน ก็เนี่ยผมสามารถอัปเกรดกระเป๋าได้นั่นเองครับผมถ้าใครไม่อยากเติม วี ไอ พี นั่นเองก็สามารถ มาอัปเกรดกระเป๋าให้ เป็นหนึ่งร้อยได้ผมหนึ่งร้อยความจุนะผมนั่นเองครับผมก็ใช้คอนไม่รู้เท่าไหร่นะผมประมาณหนึ่งร้อยคอนหรือเปล่าผมจำไม่ผิด ก็สามารถเติมกับแอดมินได้ผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นของตกแต่งครับผมก็จะมีหัวติดไฟเต่าติดหลัง ตีนน้ำนะผมแล้วก็กระเป๋าขวดหัวดาวแล้วก็กระเป๋าถุงเงินนะผม ก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับ ของดงนงของโดยนี้เราเองนี้ทุกคน ก็อย่างต่อไปก็จะเป็น จี พี เอส System นั่นเองครับผมก็จะเป็น จี พี เอส นะครับผม ก็จะมีสถานที่ต่างๆทุกคนก็สถานที่ต่างๆก็จะประมาณนี้นะผม ก็จะมีบอกหมดนะผมภายในเมืองว่าภายในเซิร์ฟนี้นะผมก็สามารถมาดูกันได้นะผม มีหลายอย่างทุกคน งานต่อไปก็จะเป็นงาน อาชีพทั่วไปหรือว่างานถูกกฎหมายนั่นเองทุกคนก็ งานก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับงานถูกกฎหมายก็ มีงานมากมายแล้วก็งานแปลกใหม่มากนะผมสามารถมาดูกันได้ทุกคน งานต่อไปก็จะเป็นงานผิดกฎหมายนี่เองครับผม ก็จะมีจุดอันเดียวผมที่มันขึ้นก็คือแลกเงินแดงนะผมส่วน พวกจกปูนจกปูนกัญชาแล้วก็สามารถไปดูได้ผมน่าจะได้อยู่ใน Discord เซิร์ฟนั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะทุกคน ก็ จะประมาณนี้ครับผมสำหรับงานผิดกฎหมายนี่ครับผมงานสุดท้ายก็จะเป็น แปรรูปนั่นเองผม สถานที่แปรรูปเวลาเราไป อ่าทำงานอะไรต่างๆมาแล้วผม ก็จะมี บอกครบทุกอย่างนะผมจุดสำหรับแปรรูปนั่นเองครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบ จี พี เอส นะทุกคน ก็อย่างสุดท้ายนะผมก็จะเป็นค้านั่นเองผมหรือว่าเมนูรถของเรานี่เองครับผมก็ สามารถ อ่า เบิกรถได้นี่เองผมรถ ที่เราซื้อมานั่นเองผมแต่ว่าเราต้องอยู่กาลาดนะผมซึ่งกาลาดก็จะอยู่ที่อู่ไม่ใช่ที่อู่สิร้านขายรถนั่นเองครับผม ซึ่งจะอยู่ ที่ร้านขายรถเพียงจุดเดียวผมสำหรับกาลาดนะผมแล้วก็ไม่มีที่อื่นให้เบิกนะทุกคน ก็เวลาเบิกก็ต้องหารถไป ร้านขายรถนั่นเองทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา จะมาคราฟปลาน้ำกันดีกว่าผมก็ วิธีการคราฟปลาน้ำง่ายๆผมสำหรับเซิร์ฟนี้ผม ก็ทำการกดทับ จี พี เอส นะผมนี่ สถานที่ต่างๆนะผมก็จะมีปลาหนีกับปลาน้ำนั่นเองนะผมก็ จะเป็น แฟชั่น สำหรับสายฟรีครับผมภายในเซิร์ฟนี้ครับผมสำหรับ ปลาน้ำแล้วก็ปลามายุทธนะผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนการคราฟปลาน้ำกันดีกว่าทุกคน ก็ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันก่อนทุกคนนี่ยกล้อไป โอเคนะผมเวลาจะซื้อน้ำผมให้มาการมาซื้อที่ร้าน ร้านขายอาหารนี้ผมก็สามารถกดทับชีวิต มาได้นะผมสำหรับ ร้านอาหารนะผมหรือว่าใครที่รู้แล้วไม่ต้องกดทับชีวิตให้เสียเวลาก็ได้ผมก็ ก็จะขึ้นไปรูปแฮมเบอร์เกอร์นะผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมนี่เอาทำไมโกหกเนี่ย เนี่ยผมจุดก็อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมจุดอยู่ใกล้ตลาดนั่นเองครับผม ผมว่าใครที่ ชินอยู่แล้วก็ต้องกดทับชีวิตได้โอเคไม่อธิบายมากแล้วกันก็ ให้ อ่าเดินมาตรงนี้นะผมแล้วก็กดทับ บี ยู วาย ไปผมก็ กดที่น้ำเปล่านะผม นี่ ก็สำหรับปานน้ำผมเราก็ต้องใช้ น้ำประมาณห้าสิบขวดนั่นเองครับผม โอเคเดี๋ยวเราซื้อครบกันดีกว่า ขับไปไปเรื่อยๆ ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมซื้อครบแล้วกันนะผมเพื่อไม่คลิปมันนานเกินนะ โอเคนะผมตอนนี้ก็ถึงจุดคราฟปลาน้ำเรียบร้อยแล้วผมไม่ทำการว่ายมันผมเอาทำไมว่ายลงวะเนี่ย ก็ให้ว่ายมาตรงนี้นะผมตรงที่มัน ขึ้นจุดสีแดงให้เรานะผมแล้วการกด N ตรงนี้เลยครับผมนี่ผมก็ได้เขียนว่าปลาน้ำนะผมแล้วก็กดตกลงไปครับ เขาจะใช้น้ำเปล่าทั้งหมดห้าสิบอันนะผมสำหรับการคราฟปลานะผมไม่มีเปอร์เซ็นต์ในทั้งสิ้นนะผมคราฟไปเลยนะผม นี่แล้วก็คราฟมาเรียบร้อยนะผม นี่เรียบร้อยทุกคนเราก็สามารถ ใช้ปลาน้ำเรียบร้อยเอ๊ะใช้ปลาน้ำได้นะครับผมก็กด ใช้ไปเลยครับผม นี่ผมในน้ำก็จะสับ ประมาณนี้นะผมในน้ำก็เนี่ยใช้ได้ทุกคนในน้ำ <laughs> นี่มันจะขึ้นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ผมสำหรับในน้ำผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันผมสำหรับเซิร์ฟนี้ผมก็คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะผมแต่ว่าก็ จะเป็นการสอนแล้วก็รีวิวเซิร์ฟไปในตัวสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะผม ก็จะเป็นการสอนแล้วก็การรีวิวไปในตัวผมสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นการทำงานนะผม อี พี ต่อไปนะผมก็จะเป็นการทำงานถูกกฎหมายแล้วนะทุกคนก็ อย่าลืม มาดูกันด้วยทุกคนก็ช่วงนี้วิวค่อนข้างตกนะผม <laughs> วิวค่อนข้างที่จะตกนะผมสำหรับเชิญช่องผมนะผมก็คลิปล่าสุดผมที่ลงเมื่อเช้าไปครับผมคนดูแค่สามสิบห้าคนเองทุกคน วิวตกมากทุกคนก็ใครที่ยังไม่ดูก็ ช่วยๆไปดูกันหน่อยแล้วกันนะกดแล้วก็ใครที่ยังไม่กดซับช่องผมก็ ฝากกดซับช่องผมด้วยนะผมก็ผมจะมี คลิปลงทุกๆวันนะผมเกือบทุกวันนะผมสำหรับ ช่องผมนะผมก็ บางวันที่ผมไม่ว่างก็คือแบบไปติดธุระหรือว่า เรียนหรือว่าสอบอะไรผมก็จะแจ้งทาง Discord นะผมถ้าใครที่ยังไม่ไปเข้านะผมก็สามารถเข้ากันได้ผม ก็ จะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเซิร์ฟ Offlife ผมสำหรับ อี พี นี้ผม อี พี หน้าก็จะเป็นการทำงานนะผมก็บอกหลายรอบทำไมเนี่ย ก็ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นเซิร์ฟอะไรอีกก็สามารถรอดูกันได้ผมก็ช่วยๆกันดูกันหน่อยทุกคนวิวค่อนข้างตกช่วงนี้ทุกคนก็ ขอลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ อี พี หน้าทุกคนไปบ๊ายบาย
แค่ได้ยินเสียงก็ยังดี ถ้าเรารบกวนแกมากก็ไม่เป็นไรขอโทษที แกมีคนใหม่หรือยังถ้าเกิดว่ายังไม่มีอภัยให้ผมได้ไหมได้โปรดเถอะนะคนดียกโทษให้ผมเถอะนะผมจะไม่ทำให้เสียใจฉันรู้ว่าแกเหนื่อยล้าแต่